สวัสดีครับท่านผู้ชม ชาวเพจไร่นายฝันปุ๋ยแมจิกครับ วันนี้เราจะไปหาผู้ช่วยเข็มกัน คนที่ศรัทธาในปุ๋ยของเราและสำเร็จ เราจะไปแบบไปจาดเขาเอิ้นไปจาด ไปหาอยู่บ้าน ตอนนี้เรากำลังเดินทางมีหมาตัวนึงฝังทางอยู่คนนะใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว คนดีใจหลายครับ ผลผลิตทะลุเป้า ของผู้ช่วยปาล์มเหมือนกันของผู้ช่วยปาล์มเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วไหม ป้าดนาทุ่งไม่น้อยเอารถเกี่ยวมาลง ก็จะได้หลายเท่าไหร่ นี่เรามากันจริงๆมากันจริงๆ ต้องบอกดอกหาอยู่บ้าน ระวังหมากัดด้วย ไอ้บุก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  ไปไหนละไปไหนละ เดี๋ยวลืมปุ๋ยลืมปุ๋ย นั่นแหละข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย นี่ตอนนี้เรามากับผู้ช่วยปาล์มครับผม
สวัสดีครับผม
อ่ะ เราจะไปบุกนากันอยู่ไหน นาทงน้อยๆเอารถเกี่ยวลงเตี่ย
หาผู้ซอยก่อนผู้ซอยผู้ซอยอยู่ไหน
ซอยอยู่ได้
ผู้ซอยอยู่ไหนเอ่ย
ผู้ช่วยเข็มครับ เจ้าของนา
เดี๋ยวจะพาไปดูนาผู้ซอยเข็มอีกแปลงหนึ่ง
อยู่ตรงไหนอีกแปลงหนึ่งอะ อยู่ตรงไอ้ห้วยขมะ
ครับผมอยู่ติดกับที่ของผมเอง
เออ อ๋อ
อยู่ด้วยกันครับ
มันเป็นจังไดพ่อเข็ม
ฮะ
มันเป็นจังได คันคันสีทันน่ะมันเป็นจังได
นี่ทานมันก็ดีแล้ว
เนี่ย
แต่ว่า <coughs> ปกติมัน ปีนี้ ว่ามุ่งลองที่ว่ามันแรงๆนะ
อืม
ก็ว่าว่ามันบ่ขึ้นก็เลย เอาปุ๋ยมาใส่บักแตงมันเรียกเลยมาว่าน ว่านที่มันเสียจาก กิโลนึงนะ
อืม
ว่านไปร่องกลางนะเพราะว่า รถเขาเฮ็ดให้ขี้หายพ้น
อ่าอยู่น้ำกันไถพร้อม
อยู่กับการถ่ายพร้อมเพราะว่าตอนที่เขามาเฮ็ดให้นี่เจ้าของบ่อยู่
แมน มันไถ
ไถ่บ่เข้าจากน้อยเลย
ไถบ่เข่า
ครับ
ไถบ่เข่าหากเข่ามันเดินบ่ได้
เนียน
แมนแต่ปันนั่นยังได้เกี่ยว
ผมยับ ผมยับลงไปนี่ยังบ่มีขี้ตมติด
เออมันตื้นโพด
พื้นดินเลยนะครับ
มันต้องจากประมาณจากคืบนึงเนี่ย
ย่อมแมวขายข้างเวยเข้าไทยก็ได้
เออบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงปีหน้าแก้มือใหม่
โอ้ย
เอาได้ฮู้จักปุ๋ยก็ดีแล้วตัวเบิ่งห่วงกันบ่รีบอ่ะ
ตอนนี้นะห่วงนะ
อืม
<coughs> ผมก็ว่า
บ่มีรีบ
ห่วงห่วงผมเดี๋ยวบ่ห่วงผมก็บ่บ่ขี้ไล่
เนี่ยคันใส่ดีเนี่ยอย่างละสองอย่างละสองรอบไอ้ตัวนี้แซ่แซ่เม็ดก่อนคันเขาหว่านนะ แซ่เม็ดแล้วก็หว่านสูตรหนึ่งเนี่ย
เอ้ามันก็มาซ่าเกินไปถ้ามาแต่ก่อนพุ่นก็ได้แซ่เม็ดมันก็บ่มีปัญหาแล้วเนาะ อันนี้มา
มันดีกว่าดีกว่าบ่มาไป เออ
อันนี้มาแล้วก็ยังใส่ใส่ออกซิเจนแล้วเนาะ
<laughs> เอามันก็ยังฟื้นได้ล่ะ
เออมันก็ยังแม่น
เออใส่สายออกซิเจนแล้ววันคนเก็บตายเขาเก็บตายเอาฟื้นคืนได้
ไปทายไป มอมออันมุ่งที่ว่ามีต้นรวงเข้ายืนอยู่เนี่ยเห็นตาบ่
ไหนไปเบิ่ง โอ้ได้เกี่ยวปานนี้ดีเลยนะ
อันนี้ พ่อให้เป็ดกินไปสามสิบเปอร์เซ็นต์พ่อเป็ดมันกินอยู่กับนี้
โอ้ยกินเต็มอยู่
นอนอยู่กับนี้เลย
โอ้ยกินเต็มอยู่ มาไว้ก็นี่ได้ดีก็นี่ตัว นี่มาซ่า ตายไปหลายตายก้อนปุ๋ยม้าเนี่ยหลาย
ครับ มันมันมันบ่ขึ้นเลย
ทีแรกทีแรกนี่ยังถอดใจเตี่ย ถอดใจว่าบ่ไหวบ่ได้เขาหรอวะเตี่ย
ก็ว่าบ่ไหวเพราะว่าตอนนั้นมันแล้งแล้วน้ำบาดาลก็บ่มีอีกนะ
เออ
น้ำบาดาลก็บ่มีก็คิดอยู่ว่าสิเอาน้ำไหนใส่
ครับ แต่ว่าผมก็บอกว่าดินซุ่มๆเนี่ยสีดอะรอด
มันก็เลย
รอดอีหลีมันบ่เออบ่ได้ขีดตัวว่ะ จนฮอดเก็บเกี่ยวเนี่ยผมก็มาตามคำพูดบอกว่าจะมาแล้วก็บ่หนีปีหน้าก็เจอกันอีก
คิด
เจอกันยาวๆเลยหรือนอกฤดูผู้ใดปลูกผู้อย่างนี้มาหาได้เลย
อ๋อปีหน้านี้ยังเอาถ้วยรางวัลมาให้ผม
เฮ้ยจัดให้ <laughs> เฮ็ดให้มันเป็นตัวอย่างว่าปลูกผักปลูกหยังเนี่ยเอาไปใช้มาซ่าดีกว่าบ่มา
แล้วก็ตอน <coughs> ตอนที่เขายอดนี้มันก็แห้งไล่พอยอดแล้วมันมันบ่งอกทีนะ
เออมันบ่อยากงอกกันวะเออ
เออ เพราะว่างอกหลังจากยอดไปแล้วบ่มีฝนมาจักเทียมันก็เลยอาศัยแต่ความชื้นอยู่ในดินซื่อ
เนี่ยปีหน้าพ่อแซ่ตัวนี้ก่อนเอาเม็ดข้าวแซ่รับรองงอกเบิดแท้ งอกแบบบ่เสียหายเลยล่ะเต็มเลยล่ะ คันเฮาใส่เคียงหยอดบ่แซ่แล้วเอามาผึ่งแดดก่อนให้มันพอหยอดลงให้เม็ดมันเซาเปียกเออให้มันให้มันดูดปุ๋ยเข้าไป
ครับ
พอมันดูดแล้วเอามาผึ่งไว้แล้วก็มาหยอดบัดเนี่ยขึ้น ขึ้นบ่ต้องแห้งดีดอกแค่พอเม็ดบ่ติดกันพอแล้ว
เพราะว่า ผมไปเอาพันธุ์เข้ามานี่ก็บ่รู้ว่าเข้ามันเป็นจังไดเนาะ
อืม
ว่ามันหาพันธุ์เข้าบ่ได้ก็ <coughs> ถามชาวเขามาซื้อที่ที่เขาว่า ให้มา
เป็นน้ำมันเป็นน้ำพันพร้อม
เป็นน้ำพันพร้อม
ครับ
เพราะว่าพัน
คัน คันไส้แต่ที่แรกนะตั้งแต่แซ่เม็ดแตกกอเนี่ยมันสิแตกกอดีกว่านี้
ครับ ทีนี้น้ำสมบูรณ์แล้วน้ำ
ดีขึ้นไปแน่แล้ว
ครับบัวน้ำ น้ำบัวบาดาลตีเข้ามาแล้ว
ครับ และเอาเอาให้เขาหูจักแล้วปีหน้าจะได้แก้มือได้ถูก ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงอีกแปลงหนึ่งแล้ว เราจะพาเดินชม ผู้ช่วยปาล์ม ฝั่งนี้เป็นข้าวหวาน ข้าวหวานที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแมจิกของเรา ได้ข้าวเยอะครับ ได้ข้าวเยอะมาตอนนั้น
หนักครับหนัก
มาตอนนั้น เขาสิตาย
ครับมาตอนนั้นเข้ามันอีตายแดง น้ำบุมี
นี่คืนเบิ ร์ดเดี๋ยวดูเมล็ดดูเมล็ด
ครับ เต็มดวงเต็มห่วง
เม็ดเต็มอ้วนครับ <coughs> ไม่รีบไม่มีรีบ ผู้ช่วยเข็มเดินอยู่ฝั่งนู้น
ฟัง ฟังนี่คือซิดซิดน้ำปุ๋ย
อ่า
ฟังนะ
ฝั่งนี้เป็นพ่นปุ๋ย
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ๋ยเม็ด
นี่ฟังนี่ เป็นปุ๋ยเม็ด บอได้ใส่ปุ๋ยน้ำ
ดูฝั่งที่เป็นปุ๋ยเม็ดครับ จะเห็นต้นหญ้าเยอะแยะ แล้วก็ข้าวก็จะห่างๆหน่อย
คือแปลงนี้เฮ็ดให้เป็นแปลงสาธิต
ครับ เป็นแปลงสาธิตครับ
แปลงทดลองเลยสองฟังนะ
นำโดยผู้ช่วยปาล์ม ดู ข้าวที่ใช้ปุ๋ยเม็ดครับ ห่างๆ ห่างๆครับ ตอนนั้นมันแล้งครับ ตายเยอะ ตายเยอะ ถัดกันมาอีกนิดเดียวครับ ตรงนี้ไม่มีคันนากั้น ตรงนี้พ่นปุ๋ยน้ำครับ ดูข้าวครับ กองข้าว
เป็นแปลงเดียวกันแต่ว่า
เป็นแปลงเดียวกัน
ฟังนี่ใส่ปุ๋ยน้ำฟังนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำ
ดูแถวข้าวครับ ยาวกว่ากัน ได้เยอะกว่าเห็นครับ ข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าเนาะ
ครับ
<laughs> ไหนไปดูอีกอันนึง อันนึงตอนนั้นที่ว่าข้าวเป็นโรค
แล้วก็อีตายแล้ว
แล้วก็จะตายอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งคันนาหนึ่ง
เข้าอีตาย
ตอนนั้นมาเขายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่เขาไว้ใจเรา
พบเปรียบเทียบ
อืม เขาไว้ใจเรา ไว้ใจปุ๋ยของเรา อันนี้เขาเรียกข้าวอีเตี้ย
นี่ครับ ลูกห่วงลูก เขาเต็มกว่าอ้วนกว่าปีปีกายนี้
อ้วนกว่า ปีนี้ได้
แปลงนี้โบโบมีน้ำนี่นะอีเลี้ยงตายแล้ว
จะตายแล้วครับ แปลงนี้ครับ ดูเลยครับ รวงข้าว แห้งเลย แห้งแล้ว แห้งแล้ว กำลังเกี่ยวกัน
อันนี้ก็เข้าเจ้ากัน
เนี่ยครับ ตามจริงกับมานี่ตายตรงนี้นะ
เรานักเกี่ยวข้าวคุณป้าคุณแม่กำลังนั่งพักเที่ยงกันอยู่ แอบมาดูข้าว
พันเดียวของเจ้านะว่าเป็นยังไง
พันอย่างเฮ้อพ่อเข็ม
อุบลสองครับ
แมนแมน
อ้าวนี่นะเซียนข้าวอุบลสอง
อุบลสอง
พันเดียวกันครับ พันเดียวกับของเจ้าเลย
ครับแต่ว่าข้าวมันเป็นข้าวไม่ชอบแตกกอ
อืม ดำเท่าไหร่ได้เท่านั้น
ครับดำเท่าไหร่ได้เท่านั้น
แต่ว่าชอบใจเนี่ยครับ เม็ดอ้วนๆเม็ดอ้วนๆเลยไม่รีบเลย คุ้มได้ทุกเม็ดได้กินกันทุกเม็ด นี่แหละผลสำเร็จของความเชื่อใจในปุ๋ย
มาเบิ่งอย่างโอ้ยเขามาความนั่นคือบ่ออกจากแถวอะ
แล้ว แล้วตอนใส่นี่ใส่พร้อมกันดิ
อ๋อพร้อมกับเบิด
พร้อมกันนำพร้อมกันเบิด
เอาพร้อมกับเบิดแล้วคือ
ตอนโหลกก้าเนี่ยมันโหลกง่ายจริงๆนะ
ถูกไหมอยู่ การอันดำน้อยๆนี่มันสิแตกออกคุโยดิเขานะ
นี่
แล้วบัดนี้เลยว่า เขามาความหรอกเออเขามาความเตี้ยกับเตี้ย
โอ้คนละพันบ่แม่น
เบิ่ง
ถึกใจเยอะว่าแม่ปุ๋ยอ่ะ
พันเดียว
ดีใจเยอะ
เออ
แล้ววันนี้เลยว่า อันจะได้เจียววะ ว่าเราบ่แม่นจะได้
เอาอันอันปุ๋ยเนี่ยแม่บ่ต้องไปงึดน้ำมีบ่มีน่ะว่าแต่ดินซุ่มเนี่ยบ่ตาย
จ้า
ได้ห่วงคือเก่า
นี่ก็ถือว่าได้ห่วงดีดีกว่าปีปีกายนี้เนาะปีกายนี้เขาไม่ได้เข้าบอกตรงนี้
นี่นี่ก็ว่าดีอยู่ เออ ปีนี้คิดแล้วก็สิได้อยู่ร้อยกว่าเนี่ย ร้อยกว่าปุ๋ยดิเนี่ย
หลายกว่าเก่า
ได้กว่าเก่า
อ่า
ก็
ปีกายนี้ได้เข้าเท่าไหร่
<laughs> เอาเอา
ยี่สิบถุง
สิเอาลูกไผ่จากขนปีนะ
ที่ว่า แล้ววันนี้มันเจียวมันเจียวมันเจียวนี่มันนานมันเข้ามันก็ห่วงดียิ่งไหมก็มันเสมอกันอีก
เดี๋ยวอะไรจะพันนะ
<laughs> ครับ
เข้าในมันเสมอกันคือว่าจะได้ซื้อปีหัน ได้เข้าอันร้อยก็ร้อยกว่าสุดท้ายละปีนี้มันสิไล่ก็สุปีเด้ปีเฮ็ดขึ้นล่างมาบ่บ่ได้ ปีที่แรกหันได้เข้าอันปีกายนี้ ปีวังหันก็ได้เข้าแปดสิบถุงแม่นบ่ละบ่ได้ซื้อข้าวกินอีกเดียปีวังหนึงเลยครับยี่สิบถุงได้ซื้อข้าวกินเบิกเงินเป็นพันแล้ว
โอ้น่า
แม่พัน
เอาถามมารุ่นกันอีก
ครับต้องมารู้กันด้วยตอนสี
ฮะ
นี่นะครับหนาเข้าผู้ซอยฟาร์มเบิ่งเอา
พันอย่างที่มันบ่ล้มนะ
ว่าใส่
ข้าวเนี้ย
บ่พันนะ
ปุ๋ย
โอ้ยนี่ข้าวกอขอโคกเนี่ย
ปุ๋ยน้ำมันดีสะไดกับปุ๋ยมีดเนี้ยมันแตกต่างกันสะได
แล้วคือบ่ล้มมันนะ
เอา
ครับก็ให้เบิ่งเอา
มันก็ดำล้าเด้แล้วฝนตก
เอาพ่อเข็มเอาขอเป็นการันตีดูเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยผมมาช่วงที่ไปหาพ่อเข็มเหมือนกันเนี่ย
ครับผม
อานาแปลงนี้เนี่ยมันสิตายเหมือนกันกับของพ่อ
ครับ
เนี่ยตอนนี้เนี่ยผลผลิตได้เต็ม เขาก็ดีใจ
อันนี้ การันตีได้เลยครับว่าสุดยอดปุ๋ยแล้ว
ปีหน้าใช้อีก
ครับ จะเริ่มตั้งแต่ เริ่ม เริ่มต้นเลยเพราะว่า
อืม
เมื่อปีนี้ปีเนี่ยมันมาช้าเกินไปรู้จัก รู้จักกันช้าเกินไปมันก็เลย ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วขนาดรู้จักช้าแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
แต่ว่า เปอร์เซ็นต์การผ่านคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับขอบคุณมากเลย
ครับผม
แล้วก็พูดกันอีกเรื่องหนึ่ง ปีหนึ่งนะเราไม่ได้แก้มือได้บ่อยได้ทำข้าวบ้านเราเนี่ย บ้านเราไม่มีนาปัง
ถูกต้อง ครับ
บ้านเราทำนาปี เสียเวลาทิ้งปีหนึ่งถ้าเกิดข้าวไม่ได้ก็คือเสียทิ้งไปเลย
ถูกต้อง
แต่ปีนี้วัดใจแล้วได้ผลผลิต แบบคุ้มค่าคุ้มค่ากับการเชื่อใจ
ครับ ครับ
นะ
พอเริ่มฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีเลย
เอาใหม่ เอาใหม่
ว่ากันเต็มสูตรเลยทีนะ
นะตั้งแต่แช่เมล็ดเอาใหม่ครับนะบอกแล้วเดี๋ยวผมจะติดตามทุกพื้นที่ไม่เข้าใจโทรมาหา
ครับ ครับ
โอ้สวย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 
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งสวย